สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ ไปเกิดใหม่กองทัพอากาศอิสราเอลตามถล่มปลิดชีพสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับสยองคาฐาน และโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลตามถล่มปลิดชีพผู้นำทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับสยองคารถและสื่อนอกแฉอีก สาเหตุที่กองทัพอิหร่านสกัดจรวดและเครื่องบินรบของกองทัพอิสราเอลไม่ได้ เพราะว่าใช้ขีปนาวุธ S-300 จากกองทัพรัสเซียในการปกป้องฐานทัพทหาร สุดท้ายปกป้องไม่ได้ถูกถล่มทำลายเสียหายย่อยยับ เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2567 มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้าย Hezballah และกองทัพอิหร่านหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับตามถล่มไล่ล่าตำแหน่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เพื่อนรักของฮามาสที่มีที่ตั้งอยู่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอน และมีชายแดนติดกับทิศเหนือของประเทศอิสราเอล โดยฉากการสู้รบนี้กองทัพอิสราเอลได้ส่งเครื่องบินรบเทพนะครับถล่มโจมตีตำแหน่งฐานที่มั่นของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่ถูกตรวจการพบว่ามีสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ประจำการอยู่ในตึกหลังหนึ่งนะครับที่อยู่ทางตอนใต้ของประเทศเลบานอนนะครับที่มีสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah เคลื่อนไหวอยู่ในพื้นที่อาคารและถนนบริเวณแห่งหนึ่งนะครับ สุดท้ายก็หารู้ไม่ว่าถูกจับตาด้วยโดรนตรวจการของกองทัพอิสราเอลตลอดมานะครับและนำมาสู่การชี้พิกัดที่แม่นยำชัดเจนนะครับพี่น้องว่าสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah อยู่ตรงไหนนะครับและนำมาสู่การยิงที่แม่นยำจากเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลจนทำให้ดับสยองคาตึกไว้ในที่สุดนะครับพี่น้องสัตตุ่มสัตตุ่มไม่เหลือเลย ส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินไม่มีชิ้นดี เกิดกลุ่มควันและเปลวไฟลุกพวยพุ่งจากตำแหน่งที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ประจำการอยู่นะครับงานนี้คาดว่าโดนเต็มสักขนาดนั้นไม่น่ารอดแน่นอนนะครับพี่น้องขนาดตึกแข็งๆยังแหลกละเอียดขนาดนั้นนะครับร่างมนุษย์ของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah คงจะเหลือแต่ซากกระจัดกระจายไปทุกทิศทุกทางแน่นอนนะครับโดยกองทัพอิสราเอลระบุว่าได้โจมตีหน่วยปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในสถานที่ที่กลุ่มก่อการร้าย Hezballah ใช้ทางตอนใต้ของประเทศเลบานอน ซึ่งจากข้อมูลของกองทัพอิสราเอลกองหนุนของกองพลน้อยเอลซีนีนะครับได้พบเห็นเจ้าที่ปฏิบัติการของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah หลายคนนะครับในสถานที่แห่งหนึ่งของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในเมืองเจฟเบนะครับพี่น้องและเครื่องบินรบของกองทัพอากาศอิสราเอลก็โจมตีอาคารดังกล่าวจนทำให้สมาชิกของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับสยองคาตึกไปแน่นอนนะครับพี่น้องไม่น่ารอดแน่นอนถ้าไม่มีชั้นใต้ดินที่สามารถ มุดลงไปหลบในอุโมงค์ใต้ดินที่ลึกลงไปจริงๆนะครับแต่คาดว่าไม่น่ารอดส่งผลให้สมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับเกลื่อนดับสยองคาตึกจำนวนมากแน่ๆนะครับพี่น้องไม่น่ารอดจริงๆจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezballah เองที่อยู่ดีไม่ว่าดีมาแกว่งเท้าหาเสี้ยนนะครับมาช่วยเหลือกลุ่มก่อการร้ายฮามาสทั้งที่กลุ่มก่อการร้ายฮามาสนั้นมาก่อกรรมทำเข็ญกระทำการชั่วร้ายต่อประเทศอิสราเอลต่อประชาชนชาวอิสราเอลนะครับงานนี้พอลงเรือลำเดียวกันกับฮามาสแล้ว Hezballah ก็เป็นที่หมายตาต้องใจของกองทัพอากาศอิสราเอลยิงจรวดใส่หัวของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ซัดตึมซัดตึมแบบนี้ใส่ไม่ยั้งนะครับไปเกิดใหม่รายงานตัวกับพระเลาะหรือยมบาลต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezballah เองเพราะว่ามาให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์ต่อมานะครับเป็นเหตุการณ์ที่ไล่ล่าสมาชิกผู้นำทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ในพื้นที่ทางภาคใต้ของประเทศเลบานอนนะครับที่มีโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลตามไล่ล่าสมาชิกผู้นำทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นะครับที่กำลังเคลื่อนย้ายหรือขับรถไปในพื้นที่ถนนนะครับแต่สุดท้ายก็หารู้ไม่ว่าชะตาของเขาได้ขาดแล้วนะครับพี่น้องเมื่อถูกโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลจับได้และนำมาสู่การยิงที่แม่นยำใส่รถของเขาที่กำลังเคลื่อนที่เพียงหน้าแบบนี้นะครับพี่น้องที่กำลังจับตามองอย่างนี้นะครับสุดท้ายก็ถูกถล่มโจมตีซัดตึ้มแบบนี้นะครับพี่น้องส่งผลให้เกิดระเบิดเถิดเทิงเสียหายยับเยินในมีชิ้นดีบริเวณรถของเขานะครับพี่น้องทำให้งานนี้คาดว่าสมาชิกที่อยู่ในรถและตัวเขาเองไม่น่ารอดแน่นอนนะครับพี่น้องควันฟุ้งกระจัดกระจายไปซะขนาดนั้นอาจจะเป็นภาพขาวดำนะครับถ้าภาพจริงน่าจะสะใจมากกว่านี้นะครับพี่น้องน่าจะเป็นภาพที่ระทึกตื่นตาตื่นใจมากกว่านี้นะครับที่กองทัพอิสราเอลสามารถกำจัดศัตรูของพวกเขาได้ด้วยโดรนโจมตีของกองทัพอิสราเอลเองนะครับและสามารถโจมตีสมาชิกกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ที่เป็นถึงผู้นำทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับสยองคารถกันเลยทีเดียวนะครับไม่สามารถออกไปใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างปกติได้ต่อไปนะครับสำหรับผู้นำทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นะครับเพราะว่าไปทำไม่ดีต่อประเทศอิสราเอลก่อนทางกองทัพอิสราเอลนั้นก็มีหน่วยข่าวกรองที่แม่นยำมากๆนะครับว่ากลุ่มก่อการร้าย Hezballah หรือผู้นำทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah นั้นประจำการอยู่ตรงไหนนะครับได้นำมาสู่การตรวจจับและเล็งเป้าไปที่รถของผู้นำทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah แบบนี้ซัดตึมซัดตึมแบบนี้ไปในที่สุดดับสยองคารถคาตึกคาบ้านกันเลยทีเดียวนะครับไม่ให้ผู้นำทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah หายใจหายคอกันเลยทีเดียวเพราะว่าจะต้องถูกติดตามจากกองทัพอิสราเอลอย่างต่อเนื่องแบบนี้นะครับพี่น้องซึ่งกองทัพอิสราเอลก็ไม่ปล่อยให้สมาชิกผู้นำทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ไปเหิมเกริมเล่นงานประเทศอิสราเอลได้ต่อไปไม่ให้สั่งการให้ลูกน้องยิงจรวดหรือยิงโดรนไปใส่ประเทศอิสราเอลได้ต่อไปนะครับก็ต้องชิงกำจัดผู้นำทางทหารของกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ให้ได้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มีเหตุการณ์เลวร้ายสำหรับประชาชนชาวอิสราเอลและประเทศอิสราเอลนะครับงานนี้ก็ส่งสมาชิกผู้นำกลุ่มก่อการร้าย Hezballah ดับเกินสยองจำนวนมากไปรายงานตัวกับพระอัลเลาะห์หรือยมบาลต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนอง Hezballah เองเพราะว่ามาที่แก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวไปแบบนี้นี่เองนะครับและเหตุการณ์สุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่สื่อนอกนะครับได้ออกมาใช้อีกแล้วสาเหตุที่ ประเทศอิหร่านนะครับไม่สามารถสกัดอาวุธหนักของกองทัพอิสราเอลได้เนื่องจากใช้ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานจากรัสเซียนั่นเองนะครับทั้ง S-300 S-400 ประจำการอยู่ในบริเวณที่ตำแหน่งของเป้าหมายของอิสราเอลนะครับแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถจับการเคลื่อนไหวของจรวดและเครื่องบินรบเทพของกองทัพอิสราเอลได้ส่งผลให้ไม่สามารถสกัดได้และนำมาสู่ความเสียหายจากฐานทัพทหารของอิหร่านในพื้นที่เมืองอิสฟาฮานได้ในที่สุดนะครับโดยสื่อนอกนะครับได้รายงานไว้ว่ากองทัพอิสราเอลนะครับได้ใช้มิสไซล์ที่สามารถลบหลีกเรดาร์ได้นะครับเพื่อโจมตีทำลายระบบต่อต้านอากาศยาน S-300 S-400 ของกองทัพอิหร่านที่รับมาจากรัสเซียนะครับที่บริเวณใกล้ๆกับโรงงานนิวเคลียร์แนนทันนะครับประเทศอิหร่านในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยเจ้าที่รัฐบาลชาติตะวันตก2คนนะครับได้ให้สัมภาษณ์ว่ามิสไซล์มีเป้าหมายที่จะแสดงให้อิหร่านเห็นว่าอิสราเอลสามารถหลบหลีกและทำให้ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิหร่านนั้นหมดสภาพได้นะครับโดยเจ้าที่รัฐบาลอิหร่าน2คนได้ให้สัมภาษณ์ว่าการโจมตีเข้าใส่ระบบ S-300 ที่ผลิตโดยรัสเซียนั้นงานนี้อิหร่านไม่สามารถตรวจจับการบุกรุกที่เข้ามายังน่านฟ้าของอิหร่านได้ไม่ว่าจะเป็นทั้งโดรนและมิสไซล์หรืออากาศยานของกองทัพอิสราเอลทาง S-300 เรดาร์ของกองทัพอิหร่านไม่สามารถตรวจจับได้และถูกทำลายทั้งหมดไปโดยที่ไม่สามารถสกัดได้เลยนะครับพี่น้องในรายงานระบุเพิ่มเติมว่ามิสไซล์ถูกยิงมาจากเครื่องบินรบที่ถูกยิงมาจากระยะห่างไกลนะครับจากน่านฟ้าของอิหร่านนะครับไม่ได้โจมตีระยะใกล้เคียงนะครับแต่ก็สามารถเล็ดลอดมาโจมตีพื้นที่ทางทหารของประเทศอิหร่านได้ในที่สุดนะครับพี่น้องโดยที่อิหร่านนั้นไม่สามารถสกัดได้เลยนะครับงานนี้ถ้าอิสราเอลจะโจมตีใส่พื้นที่สำคัญของประเทศอิหร่านจริงๆก็น่าจะสามารถโจมตีได้นะครับเพราะว่าได้ทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องงานนี้ก็รอดูนะครับว่าอิสราเอลจะโจมตีเพิ่มเติมใส่ประเทศอิหร่านต่อไปหรือไม่นะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไม่ชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารที่มาต่อไปขอบคุณมากครับ